ราคา สองแสนห้าหมื่น มีแต่คนบ่นว่าแพง Mugen เอ็ม ที อาร์ เครื่อง สองจุดศูนย์ ทำสีใหม่ทุกชิ้น ราคา สองแสนห้าหมื่น ครับ มีแต่คนบ่นว่าแพง เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าผมขายราคาเนี้ยมันแพงไหม อย่างแรกนะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยเป็น Civic FD ปี สองพันแปด ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ คันนี้เนี่ยเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือตัวท็อปสุดเลย มี Paddle Shift มีอะไรพร้อม คันนี้เป็นสีเทานะ มีการทำสีใหม่ทั้งคันเลย ทุกชิ้นไม่มีไม่มีเว้นชิ้นไหนเลยทำใหม่ทั้งคัน บวกกับการใส่ part เข้าไป part ก็จะเป็น Mugen เอ็ม ที อาร์ ฝากระโปรงของเป็นของ Mugen ด้วย กระจังหน้าก็ Mugen กันชนหน้าก็เป็นกันชน Type R ใส่ลิ้น Mugen Honda H แดงก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตข้างก็เป็นของ Type R wing หลังนะครับของ Mugen เอ็ม ที อาร์ Diffuser ใส่มาพร้อม กันศาสตร์ก็ยังติดเป็นของ Mugen ภายนอกเนี่ยไม่มีตรงไหนจะให้ทำแล้ว ยางเนี่ยใช้เป็น Bridgestone Potenza ด้วยนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นแนวแนว Advanti ขนาดล้อเนี่ยเราก็ยังเก็บสีใหม่เลย แล้วก็ที่เห็นทรงสวยๆแบบเนี้ยช่วงล่างไม่ได้ตัดสปริง ไม่ได้ใช้สปริงโหลดเป็น strut box นะครับภายนอกแค่นี้ยังไม่หมดคิ้วหลังคาเนี่ยครับคู่หนึ่งเนี่ย สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน ก็เบิกเปลี่ยนให้ใหม่ตอนทำสี คิ้วรีดน้ำก็เบิกเปลี่ยนให้ใหม่ตอนทำสี ภายนอกนี่ก็คือมองไปตรงไหนเนี่ยคือเราก็ทำให้หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องหนึ่งเลยนะครับที่จะให้ดูก็คือ body รถไม่มีชนที่ผมคัดมาแล้วสองไม่เคยติดแก๊ส ไม่ใช่แบบว่าติดไม่ลงเล่มแล้วออกนี่ไม่ใช่ คือไม่มีการติดแก๊สมาก่อนเลย ไม่มีรอยเจาะไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่อง สองพัน เกียร์เรา overhaul ใหม่ ลูกค้าที่ซื้อได้ไปเนี่ยเหมือนได้เกียร์ใหม่ทั้งลูกเลย และมีอีกอย่างหนึ่งเครื่อง สองพัน เนี่ยมันเป็น rack ไฟฟ้ากล่อง rack เนี่ยเราก็เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย อันนี้คือเราเก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดห้องห้องเครื่องทุกอย่างใช้งานได้หมดของเหลวเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้อีกนะตอนออกรถน้ำมันของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนมาแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่า overhaul เกียร์มานะครับอันเนี้ยก็เป็นส่วนของห้องเครื่องมาดูภายในพวงมาลัย multifunction มีแน่นอน cruise control มีนะครับ paddle shift มีรถปีขนาดนี้พวงมาลัยเนี่ยเราเก็บงานให้ใหม่นะครับหุ้มใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว วิทยุเดิมโรงงานนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีติดมาเพิ่มนะครับแล้วก็มี Defi ตกแต่งสวยงามให้หกตัวเบาะนะครับทุกตัวหุ้มใหม่หมดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยเราหุ้มใหม่หมดเนี่ยเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับมาดูได้เลยว่ารถปีศูนย์แปดนะครับและภายในขนาดนี้จะมีสักกี่คันที่ภายในประมาณนี้มาดูภายในด้านหลังนะครับถาดรองก็มีให้นะครับฝากระโปรงท้ายสวยหมดนะครับไม่มีโดนไม่มีรอยเจาะแก๊สไม่มีอะไรเลยซีลกาวเดิมหมดรถปีศูนย์แปดกว่าจะหาสภาพได้ขนาดนี้นะครับราคานี้ยังว่าแพงอยู่ไหม สำหรับคันนี้ราคาขายอย่างที่บอกไป สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเครดิตดีนะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทต้องมีเงินดาวน์อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่น ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ สาม ปี ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ สาม ปีนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ แอดบ้านเขียวมานะครับ แอด หนึ่งสองเจ็ด U X X S T นะครับ การเก็บงานประมาณนี้ การทำรถประมาณนี้ ถ้าชอบใจนะครับ ก็มาซื้อที่เราได้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ